สรุปผลการสำรวจแบบสอบถามภาวะเศรษฐกิจจังหวัดระยอง ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดัชนีรวมชี้วัดเศรษฐกิจจังหวัด ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจโดยรวมในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดี เป็นผลจากการขยายตัวของทุกภาคการผลิต โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรม ตามการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สอดคล้องกับด้านดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชน ยังคงอยู่ในระดับดี ส่วนดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการ ปรับตัวชะลอลงจากเดือนก่อน สำหรับดัชนีความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจภาพรวมในอีก หก เดือนข้างหน้า มีสัญญาณขยายตัว จากแนวโน้มการขยายตัวของทุกภาคการผลิต รวมถึงแนวโน้มจากการจ้างงาน และการลงทุนที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้ ผู้ประกอบการบางส่วนยังคงมีความกังวลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ และความผันผวนของเศรษฐกิจโลก รวมถึงเสถียรภาพทางการเมืองในประเทศไทย ผลการสำรวจภาคเกษตร ผลผลิตสินค้าเกษตร โดยรวมขยายตัวตามปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ตลาด เช่น ยางพารา ไก่เนื้อ ไข่ไก่ และกุ้งขาวแวนาไมต์ สอดคล้องกับด้านราคาและกำไรเกษตรกรขยายตัว ตามปริมาณผลผลิตและความต้องการของตลาด ด้านการจ้างงานและรายได้ค่าจ้าง ยังคงอยู่ในเกณฑ์ดี สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคเกษตรภาพรวม มีสัญญาณขยายตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากเป็นช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น ทุเรียน ผลการสำรวจภาคอุตสาหกรรม ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมและผลประกอบการ ขยายตัวตามอุปสงค์สินค้าอุตสาหกรรม ที่มีต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ทำให้มีคำสั่งซื้อเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ด้านการจ้างงาน และรายได้ค่าจ้างแรงงานหรือลูกจ้างอยู่ในเกณฑ์ดี สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคอุตสาหกรรมภาพรวม มีสัญญาณขยายตัว ตามทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก ที่ความต้องการสินค้าอุตสาหกรรมยังคงขยายตัว ทั้งนี้ ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมบางส่วน มีความกังวลต่อความผันผวนของระบบเศรษฐกิจและการเงินโลก ผลการสำรวจภาคบริการ ผลประกอบการภาคบริการอยู่ในระดับดี ตามจำนวนนักท่องเที่ยว รายได้จากการท่องเที่ยว และอัตราการเข้าพักโรงแรมเฉลี่ย จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาครัฐและเอกชนภายในจังหวัด สอดคล้องกับการจ้างงาน และรายได้ค่าจ้างแรงงานหรือลูกจ้างขยายตัว สำหรับดัชนีแนวโน้มธุรกิจภาคบริการภาพรวม มีสัญญาณขยายตัว จากการที่รัฐบาลมีการจัดทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เช่น มาตรการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว มาตรการสำหรับปีใหม่ เป็นต้น อีกทั้งภาครัฐและภาคเอกชนภายในจังหวัด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ผลการสำรวจค่าครองชีพและต้นทุน ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคยังคงอยู่ในระดับสูง โดยเฉพาะราคาน้ำมันและพลังงาน โดยราคาค่าจ้างแรงงานชะลอลง จากความต้องการแรงงานที่ชะลอลง เนื่องจากผู้ประกอบการบางส่วนหันมาใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทดแทนแรงงานเพิ่มมากขึ้น สำหรับราคาค่าวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆชะลอลง แต่ยังคงอยู่ในระดับสูง ตามทิศทางราคาพลังงานและค่าขนส่ง ผลการสำรวจแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนภาพรวม แนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนระยะ หก เดือนข้างหน้า มีสัญญาณขยายตัว เนื่องจากคาดว่าทุกภาคการผลิตยังมีแนวโน้มขยายตัว รวมถึงความเชื่อมั่นต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตของรัฐบาล ที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจขยายตัวและมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น